ครับสวัสดีครับพ้อกันคือเก่าเด้อพี่น้องไร่สวนTPฟาร์มเกษตรกรยุคใหม่นะครับก็ มื้อนี้นะพี่น้อง หลังจากฝน ออกไปแล้วนะครับ เบิ่งแตะเฮ็ดหลายพี่น้องมื้อนี้ก็ มาสู่โหมดอาชีพเกษตรกรแล้วนะครับ ปลูกมันสำปะหลังพี่น้อง ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ปลูกมันแล้วจังสิเฮ็ดไอ้เกษตร ไอ้นั่นพี่น้องไอ้พวกปลูกแตงปลูกถั่วนะครับ พี่น้องพื้นที่ของเรา เดี๋ยวจะปลูกนะครับ ประมาณ2 ไร่นะครับ ครับนี่คือไอ้ แปลงที่เราสิปลูกพี่น้อง2 ไร่เอาจีเวียดจับเบิ่งแล้ว2 ไร่ หมองที่เราสิปลูกอยู่นี่นะ <coughs> ใส่ผานหาขึ้นนะครับของผม ใช้ผานหาขึ้น เดี๋ยวเราเบิ่ง ระยะ ของผมจะใส่เป็นนี่ผู้หนึ่ง นี่พี่น้องผู้หนึ่งเป็นคนว่างนะครับ วางท่อนพันธุ์ไว้นะครับเราจะมีแผนกเสียบนะครับ ส่วนระยะ ของพวกเขาจะประมาณเอานะครับ พี่น้อง ระยะของเรา บ่ได้ฟิกนะครับ บ่ได้เป๊ะก็คือกาวนะครับ ที่ห่างขึ้นอยู่กับคนว่างนะครับ เกิดดีบ่ดีขึ้นอยู่กับคนเสียบพี่น้อง ใส่เป็นเลยคนทั้งเบิดนะครับ ประมาณ2 ไร่พี่น้องที่จะปลูกอยู่นะครับนี่ ตัดท่อนพันธุ์ไว้ประมาณ22นะครับ22กระสอบ เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องว่าสิพอบ่ แต่โดยทั่วไปที่เคยใส่ก็จะประมาณไร่ละ10นะครับเต็มที่ ดูกน้อยก็จะ หน่อยลงมานะครับดูกใหญ่ก็จะประมาณ10นะครับ ประมาณนี้นะพี่ ที่สวนเขาใส่นะครับ ที่บ้านผมก็เป็นประมาณนี้นะพี่น้องบางหม่องบางที่ก็ เฮ็ดบ่คือกันนะครับบางหม่องก็ เทิงไอ้หยังกับพี่น้องเทิงกระตานะครับแล้วก็เทิงเสียบพร้อมนะครับบางหม่องก็ใส่รถนะครับ แต่บ้านผมจะเป็นประมาณนี้จะส่วนมากนะครับ ใส่รถยังบ่มีพี่น้องทางบ้านผมนะครับ เป็นแบบคนแบบนี้เบิดนะครับรับจ้างปลูกก็เฮ็ดจังซี่เบิดพี่น้องผู้หนึ่งว่างนะครับผู้หนึ่งเสียบ นะครับ จ้างเหมาไร่ละพันนะครับปลูก เป็นตาจ้างวะพี่น้องเป็นตารับจ้างวะ เดี๋ยวผม ไป ขออนุญาตนะครับไปเสียบพี่น้องผมเป็นแผนกเสียบนะครับ งานปวดเอวพี่น้องงานเสียบนะครับ อยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศก็คือกันพี่น้อง เป็นงานเกษตรนะครับ เหมือนที่กันเบิดนะครับ ครับพี่น้อง เบรกเลย ปวดหลังนะครับ ปวดเอวพี่น้อง ปวดเอวเลย หยุดจักหน่อยนะครับ จัก 5 นาที 10 นาทีก่อนพี่น้อง ทีมงานเฮาพี่น้อง วันนี้แดดเปรี้ยงเลยนะครับ แดดเปรี้ยงนะครับ ตอนนี้หมดไปแล้วประมาณใน 11 กระสอบพี่น้อง เฮากะไว้ 20 กระสอบนะครับ มาเบิ่ง 2 ไร่หา 20 กระสอบพี่น้อง เป็นท่อนพันธุ์ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ระยะห่างกะ เฮากะกะประมาณ 40 ถึง 50 พี่น้อง 40 50 60 แล้วแต่คนวางสิวางส่ำใดนะครับ ลองวางพี่น้อง คือเซาปวดหลังพี่น้อง เซาปวดหลัง ปวดหลังแฮงครับ เพื่อที่จะให้เกษตร ครับพี่น้อง เรียบร้อยนะครับ ภารกิจปลูกมันเฮามื้อนี้นะครับ ใช้เวลาไป 4 ชั่วโมงพี่น้อง 4 ชั่วโมงนะครับ ในการปลูกมันนะครับ ปลูกมันสำปะหลัง ประมาณ 2 ไร่นะครับ ใส่ไปทั้งหมด 20 กระสอบนะครับ ตกไร่ละ 10 กระสอบพี่น้อง วันนี้ก็ภารกิจต่อไปก็จะเสียหญ้าพี่น้อง กำจัดหญ้านะครับ เบิ่งพี่น้องว่าจะเปิดดีบ่นะครับ ดินก็ยังหึมอยู่เด้พี่น้อง ฝั่งนี้นะครับ ยังไม่ทันปลูกนะครับพี่น้อง ฝั่งดินนะครับ ดินอมน้ำพี่น้อง ยังบ่ปลูกนะครับ ปลูกพี่น้อง ปลูกจากทัดที่เป็นแห้งๆไปนะครับ เบิ่ง หึมบ่หึมพี่น้องพี่ ออกน้ำนะครับ ปลูกยังไม่ได้แล้วไปฟังตามปลูกยังไม่ทันได้พี่น้องคุณ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พามาปลูกมันพี่น้อง เมื่อยแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ